สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปลูกข้าวโพดหวานนะครับผม ข้าวโพดหวานของดรเป๊กนะครับผม อาจารย์ทวีศักดิ์ภูลำนะครับผม ครับข้าวโพดหวานสุดอร่อยนะครับผม นี่ครับผม หวานสุดอร่อย ครับผม ก็ อันนี้มาหยอด ประมาณ สองพัน ต้นครับ อ่า สองพัน ต้น ระยะ สายน้ำหยดก็ ยี่สิบ เซนครับผม ระยะแถวก็ เจ็ดสิบห้า เซน เจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบห้าครับผม อันนี้เครื่องมือปลูกก็คือแจ๊บ แจ๊บปลูกข้าวโพดครับ ระยะ ยี่สิบห้า เซนครับผม ระยะต่อหลุม ยี่สิบห้า เซน ทุนแรงครับผม อันนี้ใช้ดีครับผม ถือว่าใช้ดีเลยครับเนี่ย หยอดทีละหลุมไป ตามชมได้เลยครับผม นี่
ฝากเรากันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณแม่เด้อค่ะ มื้อนี้ได้ลุกขึ้นฟ้อนนำกันบ่น้อ มีผู้ใดสิฟ้อนผู้ใดเด้อเนาะ อืมบ่แม่นสิได้ฟ้อนผู้เดียวติคะ อยู่หน้าเวทีนี่สิฟ้อนนำกันอยู่บ่ มีค่ะ